เฮ้ย
Oh no!
ช่างเหรอ เออมาหาผมหน่อย
เรียบร้อยแล้วครับพี่ ได้กุญแจแล้วครับ
เฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนี่ตัง
เฮ้ย เราตกลงกันที่ห้าร้อยนะพี่
อะไรงานง่ายๆกระจอกกระจอกเงี้ยแค่ร้อยเดียวก็พอแล้ว
ผมต้องขับรถมาไกล ช่วงนี้ค่าน้ำมันก็แพงเสียเวลาขับรถมาเป็นชั่วโมง พี่ต้องจ่ายห้าร้อยตามที่ตกลงนะครับ ไม่งั้นผมไม่ยอม
งานกระจอกกระจอกแบบนี้ทำไม่กี่นาทีมันคิดตั้งห้าร้อยเนี่ยเกินไปแล้วให้ร้อยหนึ่งอย่างมากไปด้วยซ้ำ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เกิดช่างกระจอกคนนี้อะดิเปิดประตูง่ายๆมันคิดตั้งห้าร้อย
พี่ครับ แต่ก่อนเริ่มงานเราตกลงกันที่ห้าร้อยพอผมทำเสร็จ พี่จะจ่ายแค่ร้อยเดียว มันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมโดนหัวหน้าว่า
กูไม่จ่ายมึงจะทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คะใจเย็นๆ ฉันมีวิธีให้พี่ได้กุญแจคืนแบบไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาท
จริงเหรอน้องทำไงอ่ะ
พี่อยู่เฉยๆ เดี๋ยวดูฉันนะ
เออโอเคโอเคก็ได้ก็ได้
พวกพี่จะทำอะไรกัน
น้องคะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ พี่ขอกุญแจนะ
Oh no!
เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยกุญแจกูอยู่ในนั้นแล้วกูจะขับรถยังไง
ฉันก็ทำตามสัญญาที่ให้กับคุณไว้แล้วไง เอากุญแจรถคืนให้คุณแบบที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาท
ปะโถเว้ย
อ่ะ นี่ค่ะน้อง พี่ให้ห้าร้อย
เออเออไม่เป็นไรครับพี่ผมเกรงใจครับ
รับไปเถอะค่ะน้อง ไม่ต้องเกรงใจ พี่เต็มใจช่วย ถือเป็นค่าเสียเวลาของน้องด้วย น้องจะได้ไม่โดนเจ้านายว่า
ขอบคุณครับ
และคุณก็อย่าไปหัวหมอกับใครอีกนะคะ ช่างเขามีค่าประสบการณ์ค่าวิชาชีพของเขา มีค่าเสียเวลาค่าเดินทางอีก งั้นพี่ขอตัวก่อนนะคะ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเปิดประตูรถให้พี่อีกทีได้ไหม เดี๋ยวพี่โอนให้ห้าร้อยเลย
คนหัวหมอแล้วก็เห็นแก่ตัวอย่างคุณน่ะ ต้องได้รับบทเรียน คุณไปหาช่างเปิดประตูร้อยหนึ่งให้ได้แล้วกัน
เฮ้ยน้องแล้วกูจะกลับบ้านยังไง
สะใจไหมคนเก่งเจอซะเอง ความช้ำความเสียใจ